ผีหลอกกะเทย
ผีหลอกกะเทย
เดเนียลหนุ่มชาวอังกฤษผู้น่ารักเขาเดินทางเข้ามาพักหาที่ปักหลักให้จมลึก กับหญิงสาวชาวไทยสักคนมีลูกมีเต้า ดังที่ daddy กับ mommy ต้องการ แล้วก็มาเจอพบรักกับน้องน้ำมนต์คนสวย บางครั้งแดเนียลก็เริ่มไม่มั่นใจในตัวแฟนสาวว่าเธอเป็นผู้หญิงจริงไหมหรือจะเป็นนักฆ่าปลอมตัวมาเพื่อเด็ดชีพเขาแบบครั้งคราวก่อนทำให้เขาต้องแรมรอนหลีกหนีมาอยู่เมืองไทย แดเนียลวันนี้เป็นวันลอยกระทงนะคะเราไปเที่ยวกัน เธอเอ่ยปากชวนแฟนหนุ่มเพื่อไปดูวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของคนไทย วันลอยกระเทยคืออะไรครับเดเนียลเอ่ยถามอุ๊ย ลอยกระทงค่ะวันลอยกระทงแหมคุณนี่พูดไม่เคยถูกเลย คือวันที่คนไทยไปขอขมาพระแม่คงคาที่ได้ล่วงเกินท่านนะคะทำเป็นกระทงและลอยออกไปสู่สายน้ำค่ะเธออธิบายออกไปให้เดเนียลเข้าใจครับ ผมจะลอยคุณออกไปเดเนียลเอ่ยอุ๊ยแหมอันนี้ไม่น่าเข้าใจผิดและน่าจะกวนทีนและค่ะที่รัก น้ำมนต์ทำท่างอนอมน่ารักให้กับเดเนียลแฟนหนุ่มสุดหล่อของเธอ ค่ำคืนนั้นทั้งสองหนุ่มสาวก็ไปลอยกระทงกัน ฉันคู่รักกระนุงกระหนิงกัน น้ำมนต์เธอจดกระทงขึ้นอธิษฐานขอพรเธอจะไม่ขออะไรมาก เธอขอแค่ ขอให้รวยขอให้สวยขอให้สมขอให้คนนิยมสั่งสมสิ่งแท้ขอให้มีขอให้มั่งขอให้แม่ห่างไกลความแก่อมตะตลอดกาลขอให้มีราชรถมาเกยรถกระบะมาเสยโตโยต้าโคโรนารถไฟรถไถรถท่าอีซูคูโบต้า เอ็ม จี ห้า มาสด้าเซเว่นอีเลเว่น สาธุเธอจะรดกระทงขึ้นเหนือศีรษะก่อนวางลงในแม่น้ำลอยออกไปพร้อมๆกัน เดเนียลคุณขออะไรคะน้ำมนต์หันไปถามแฟนหนุ่ม ผมขอให้เรารักกันตลอดไปและมีลูกด้วยกันสักสองสามคนนะครับ อุ๊ยเป็นไปไม่ได้ละค่ะ เรายังไม่มีอะไรกันนี่ค่ะ ไม่มีอะไรกันก็มีแล้วนี่ครับเมื่อคืนที่เราสองคนไปเที่ยวผับกันแล้วผมเต้นไปเหยียบเท้าโต๊ะข้างๆเลยโดนวัยรุ่นมาไล่ตีวิ่งหนีกันมานั่นยังไม่มีอะไรกันไม่พออีกหรอครับคุณน้ำมนต์หรือคุณยังต้องการมันอีกคืนนี้ เดเนียลเอ่ยถามค่ะอุ๊ยเอ้ยไม่ใช่ค่ะแหมคุณเนี่ยวิ่งไม่รอน้ำมนต์เลยน้ำมนต์โดนกระทืบซะจมธรณีเลยกว่าจะหลุดฝ่าดงเท้ามาได้ คุณเก่งมากเลยครับอย่างกับซาร่า อุ๊ยนางเอกหนังเรื่องคนเหล็กซาร่าคอนเนอร์ไม่ถึงขนาดนั้นเลยค่ะ ยาพารานะครับแก้ปวดหัวตัวร้อน ความรักนั้นยากเกินจะเยียวยาความปรารถนานั้นเกินหักห้ามใจ จากวันนั้นต่อมาทั้งสองคนก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกันฉันสามีภรรยาจนกระทั่ง ในงานคืนวันวิวาห์ อีเน่งมึงจะบ้าเพราะวะกูว่าบรรยากาศมันไม่น่าลงทุนเลยกูรู้สึกอยากจะวิ่งไปทิ้งทุ่นมากกว่านะมึง อีแจ๊ดบ่นพลางมองไปรอบงานที่มีแขกเหรื่อมากมายทั้งคนไทยหัวดำๆและต่างชาติผมสีทอง อืมวิ่งไปทิ้งทุ่นมึงมีจะบอกนะว่ามึงยังไม่ได้ไปผ่ามาเหน่งหันมาถามอีแจ๊ส ยังก็เสียดายกูชอบยืนฉี่มันสะดวกดีที่ไหนก็ได้ indoor outdoor อีแจ๊สยืนยันฮึ่มมึง เสื่อมเสียวงการกระเทยเสือกชอบยืนฉี่อีเหน่งด่าออกไป ครับเพื่อนสาวประเภทสองของน้องน้ำมนต์ฝูงใหญ่พากันถูกเรียนเชิญมาร่วมงานวิวาห์ของเธอในค่ำคืนนี้ เจ้าบ่าวแดเนียล ที่มีแต่รูปบานหนึ่งตั้งอยู่ ไปเข้าฝันครอบครัวพ่อแม่ของเขาที่ประเทศอังกฤษให้มาจัดพิธีแต่งให้กับสาวคนรัก แดเนียลถูกนักฆ่าของมาเฟียบ่อนการพนันที่ปอยเป็ดสังหารก่อนเข้าประเทศไทย วิญญาณล่องลอยมาพบรักกับสาวน้ำมนต์จนต้องมาแต่งงานกันค่ำคืนนี้ อีน้ำมนต์กูขอให้มึงสมหวังครองรักกันตลอดไปนะหนี้สินที่กูยืมมึงมาน่ะกูยกให้มึงหมดเลยแล้วกันเพราะเงินกู้เท่ากับเงินบริจาคกูยืนยัน เน่งรดน้ำสังโรยรินลงไปหืมอีสันดานเหน่งชักดาบเบี้ยวหนี้ประจำเลยอีแจ๊ดด่าพางรับถ้วยน้ำสังมารดน้ำต่อ น้ำมนต์กูอวยพรให้มึงสุขสมหวังในความรักนะและไม่ต้องไปเชิญกูด้วยตัวเองอีกนะกูกลัววิ่งแก้ผ้ารอบบ้านเลยกูดันไปตอนแก้ผ้าอาบน้ำอยู่แจ๊ดยืนยันพูดกับรูปภาพน้ำมนต์ที่ตั้งคู่อยู่กับแดเนียลคนรักของนางโกรับถ้วยสังมาลดต่อ อีน้ำมนต์ทำไมมึงอายุสั้นอย่างนี้มึงไปทำอะไรที่ผับนั่นจนโดนผู้ชายยี่สิบคนรุมข่มขืนจนตาย ทำไมมันเป็นกู เน่งกับแจ๊ดหันหน้ามามองอีโกะพร้อมๆกันเดี๋ยวเดี๋ยวอีโกะมึงเอาข่าวมาจากไหนว่ามันโดนข่มขืนตายฮะแจ๊ดเอ่ยถามนั่นสิที่กูรู้มาอีน้ำมนต์มันเมาไปกวนตีนโต๊ะข้างๆโดนวัยรุ่นในผับกระทืบจนตายนี่นาเน่งก็ยังสงสัย พลันเสียงที่น่ากลัวก็เอ่ยออกมา กูบอกมันเองแหละพวกมึงอยากรู้กันบ้างปะล่ะอีพวกสารแหน่
บอกมันเองแหละมึงอยากรู้กันมั่งปะล่ะ พวกสาระแน
<laughs> อีโกะก้มหน้าหัวเราะออกมาอย่างน่ากลัวแขกที่มาร่วมงานทุกคนนอกจากกลุ่มกระเทยแล้ว ก็พากันหัวเราะออกมาอย่างมีนัยยะฮ่าฮ่าฮ่า กลุ่มสาวประเภทสองพากันกรี๊ดแตกหลุดเสียงผู้ชายออกมาช่วยด้วยผีหลอกช่วยด้วย ร่างอีโกะที่ถูกผีสิงจนออกจากร่างไปแล้วสลบไสลอยู่ถูกบรรดาเพื่อนๆจับขาลากนอนคว่ำหน้าไปกับพื้นถนนคอนกรีต ออกวิ่งกันกระเจิงสุดชีวิต ผีทุกตนที่มาร่วมงานกันในคืนนี้ล้วนแต่คือผีนั่นเอง น่าสงสารพวกเธอยิ่งนักที่ต้องมาประสบพบเจอกับสิ่งเหนือธรรมชาติเช่นนี้สาวประเภทสองเพื่อนๆของน้องน้ำมนต์รอดพ้นมาจากค่ำคืนงานแต่งที่น่ากลัวนั้นมาได้ทุกคนปลอดภัยดีนอกจากนางโกะที่ถูกลากมาจนถลอกปอกเปิกต้องไปนอนแอดมิดที่โรงพยาบาลเอกชนชื่อดังสุคติสาม คุณโกะคะมีเพื่อนมาขอเยี่ยมค่ะพยาบาลห้องพิเศษคนสวยเดินเข้ามาบอก ก็เชิญมันเข้ามาสิ สวยตายเลยนางพยาบาลเดี๋ยวกูไปทำศัลยกรรมมาก่อนเถอะมีอายมีอายจำไว้รอแม่ได้ไปเกาหลีเหนือกันเถอะ โกะนึกถึงสิ่งที่ใฝ่ฝันมาแสนนาน เพื่อนสาวประเภทสองนางแจ๊ดก้าวลงมาจากรถแท็กซี่เพื่อมาเยี่ยมนางโกะกันมองไปที่ป้ายพยาบาล สุคติสองห้ากูมาผิดโรงพยาบาลนางเหน่งรำพึงออกมากับนางแจ๊ด นั่งกันก่อนสิสารแน่มากันสายเลยนะพวกแกโกะหลับหูหลับตาด่าโดยไม่ได้หันมามองผู้ที่มาเยี่ยมทั้งสองคนที่เดินจูงมือกันเข้ามาในห้อง ไม่รอให้กูตายไปก่อนละพวกมึงจะได้พามากันได้ โกะยังหาเรื่องบ่นต่อไปเรื่อยเปื่อย จริงเหรอ
จริงเหรอ
แกต้องตายก่อนใช่ไหม
แกต้องตายก่อนใช่มั้ย
น้ำมนต์เอ่ยถามโกสะดุ้งหยงแบบจำเสียงที่เอ่ยถามมาได้เธอถึงกับร้องไห้น้ำตาไหลพราก เออกูพูดประชดพวกมันน่ะมึงก็ยังเก็บเอามาคิดเล็กคิดน้อยกันอีกอีน้ำมนต์กับผัวมึงทำไมมึงไม่ไปที่ชอบที่ชอบที่เชี่ยโกร้องไห้ฟูมฟายออกมา กูกับผัวกูชอบที่นี่
กูกับผัวกูชอบที่นี่
ผีน้ำมนต์ตอบออกมาด้วยเสียงที่เย็นเยือกจนโกปล่อยโฮออกมาเอออีเชี่ยรักกูจังคนอื่นทำไมมึงไม่ไปหลอกนู่นอีเหน่งแจ๊ดนู่นหน้าหลอกทั้งนั้นเลยมึงทำไมไปหลอกมันฮะโกยื่นข้อเสนอที่ดีกว่า มันแขวนพระกัน
มันแขวนพระกัน
ผีน้ำมนต์ตอบผีเดเนียลก็พยักหน้าเห็นด้วย กูก็แขวนพระนะดูนี่นี่นี่อ้าวพระหายไปไหนวะ โกร้องไห้หาพระที่เคยสวมใส่คอไว้อยู่นี่ค่ะคนไข้หมอให้ถอดเก็บไว้ให้พยาบาลสาวที่ยืนหลับตาอยู่ที่มุมห้องยื่นแขนส่งพระมาให้ห่างๆอืมคุณพยาบาลมองไม่เห็นผีใช่ไหมคะ ก็เอ่ยถามอืมไม่ค่ะไม่เห็นเลยหลับตาอยู่นี่นี่รับสร้อยพระไปสิคะผีไม่มีในโลกค่ะเรียนมาพยาบาลจะกลัวผีไม่ได้นะคะคุณคนไข้มารับไปสิคะเธอยังหลับตายื่นให้แบบไร้ทิศทาง จนผีนางน้ำมนต์สุดจะทนปล่อยมือที่กุมกับผัวไปคว้าพระจากนางพยาบาลไปส่งให้นางโกะที่นอนอยู่บนเตียงกับมือ อ่ะเอาไปรำคาญมึงนักน้ำมนต์บ่นให้พยาบาลสาวหมดหน้าที่ก็วิ่งจูดรีบออกไปจากห้องทันทีอ้าว ไปแล้วไงไหนมึงบอกมึงไม่เห็นนึกว่าจะมาช่วยกันโดนผีหลอกเป็นเพื่อนกูอีนางพบาลโกะคำครวญ เออแกเป็นผีทำไมแกไม่กลัวพระฮะน่ะ โกเอ่ยถาม พระปลอมส่วนผัวฉันแดเนียลเป็นคริสต์
พระปลอมส่วนผัวฉันแดเนียลเป็นคริสต์
กลัวไม้กางเขนผีน้ำมนต์เอ่ย
กลัวไม้กางเขน
องค์ไหนปลอมวะ โกถาม ทุกองค์
ทุกองค์
ผีนางน้ำมนต์ตอบขึ้นเสียงดังก้อง นี่เชี่ยเหน่งแม่งมาปล่อยให้บอกจับมากับมือ โกร้องไห้ไปด่าไปพลางก่อน